จากค่ำคืนที่เต็มไปด้วยเสียงระเบิดพลุไฟจนทำให้กระต่ายที่เลี้ยงไว้ต้องตายนำมาสู่เรื่องราวความวุ่นวายในแว่วเสียงไฟ หรือเรื่องราวของแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องจัดการภาระหนี้สินของพ่อที่ตายไปในด้วยรักและอาลัย และชีวิตของหญิงสาวที่กลับบ้านไปเจอกับแม่วัยเกษียณซึ่งมีญาณวิเศษใน My Bee's Knees นี่คือเรื่องย่อของภาพยนตร์สั้นทั้ง 3 เรื่องที่ได้รับทุนจากโครงการ Pitching Short Film Camp ครั้งที่ 1 จัดโดย Purin Pictures ค่ายกิจกรรมพัฒนาคนทำหนังรุ่นใหม่เพื่อเปิดพื้นที่เรียนรู้การทำงานจริงและมอบทุนสร้างภาพยนตร์สั้นโดยได้คนทำหนังมากฝีมือร่วมถ่ายทอดความรู้ หนึ่งในผู้เข้าร่วมกิจกรรมคือดาโพมรดกพนาคนทำหนังปากาเกยอวัย 26 ปีที่นำโปรเจกต์ภูผาช้างเผือกเล่าเรื่องครูและเด็กในเขตปกครองพิเศษของ KNU ใกล้ชายแดนไทยมานำเสนอ ดาโพเล่าว่านี่คือใบเบิกทางที่จะทำให้ได้รู้ว่าจะสานฝันต่อได้อย่างไรหลังเคยพิสูจน์ฝีมือจากรางวัลเทศกาลภาพยนตร์สั้นมาแล้วถึง 3 ปีติด
ดาพลก็สนใจเรียนจบแล้วอยากจะทำหนังเหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้ว่าต้องไปหาทุนทำที่ไหนนู่นนี่นั่นเนี่ยครับ แล้ว ภูรินเปิด ทำว่าช็อตแล้วมา pitching อย่างนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันนะครับ คิดว่าจะทำเป็นหนังยาว แต่ อันนี้ เป็นว่าช็อตหนังสั้นเลยเอาส่วนหนึ่งของหนัง มาทำในเวิร์กช็อปนี้
ตัวผมเองอะครับจิ๋วไว้ทำจบมาแล้วทำงานสายสตูดิโอมา มันจะคิดคนละแบบ คือจิ๋วคือตอนนี้จิ๋วก็เหมือนกับมาสำรวจพื้นที่ฝั่งนี้เหมือนกันว่ามันจะต้องเริ่มยังไงเหมือนกันเพราะว่าจริงๆตัวจิ๋วเองก็ เหมือนกับเริ่มจากศูนย์เหมือนกันในฝั่งของภาพยนตร์ทางเลือกอะครับหรือว่าหนังสั้น ก็เคยได้ยินมาว่ามันอาจจะช่วยแต่ว่าเราก็อยากรู้เหมือนกันว่า ถ้า มันมีความจำเป็นที่ต้องทำสิ่งนี้ไหมอะไรเงี้ยครับหมายถึงว่าการที่อยากจะเข้า วงการภาพยนตร์แล้วเราก็ต้องเริ่มด้วยหนังสั้นอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันค่อนข้างเป็นอะไรที่มีค่าใช้จ่ายเยอะ
ในมุมของอาทิตย์อัศรัตน์ผู้กำกับภาพยนตร์และผู้จัดงานมองว่านอกจากพื้นที่ทุนสำหรับคนทำหนังรุ่นใหม่ยังมีไม่มากนักสิ่งที่ได้เจอหลังพูดคุยกับเยาวชนคนทำหนังในค่ายยังพบว่าปัญหาใหญ่ตอนนี้คือหลายคนแทบไม่รู้ว่าหลังเรียนจบจะก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรมได้อย่างไร
ก็ที่อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะอันนี้ฟังมาจากเด็กๆ ก็คือว่า ทางถ้าเอกฟิล์มเนี่ยก็คือเขาสอนให้ ใช้กล้องใช่ไหมฮะให้ใช้ไมค์อย่างเงี้ยก็คือให้ใช้ของแต่ว่าเขาสอนประวัติของหนังอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าจบไปแล้วเนี่ย career จริงๆเนี่ยว่าอะไรคือเทศกาลภาพยนตร์ อะไรคือ pitching อะไรคือเวิร์กช็อปใช่ไหมฮะอันนั้นคือสายหนังอินดี้นะหรือว่าถ้าเกิดสายหลักเนี่ยก็คือว่าเราจะไปสมัครงาน แบบต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าเขาจะไม่สอน career พวกเนี้ยฮะ
ในมุมของพี่จุ๊กเองเนี่ยครับมองว่าสถานการณ์โควิดในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรียกว่ามีผลสำคัญเลยไหมครับสำหรับเรื่องของพื้นที่สำหรับเด็กรุ่นใหม่รวมไปถึงเรื่องของการหาทุนของเด็กรุ่นใหม่ในการก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรมเนี่ยครับ
คือปัญหาโครงสร้างมันมีอยู่แล้วก่อนโควิดฮะโควิดมันก็อาจจะทำให้มันแย่ลงแต่เดี๋ยวโควิดเราเอาอยู่มันก็คงหายไปฮะแต่ว่าโครงสร้างการบริหาร การที่ผู้บริหารนะต้องเข้าใจ ศิลปะแล้ววงการนี้ดีพอที่จะ ตั้งกติกา ทำนโยบายเนี่ยตรงนี้ฮะมันอ่อนอยู่
ผลงานการถ่ายทำของทีมผู้ชนะทั้ง 3 ทีมที่ได้ทุนทีมละ 150,000 บาท ทีมผู้มอบทุนยกให้เป็นลิขสิทธิ์ของผู้สร้างทั้งหมด และไม่มีการกำหนดตายตัวว่าต้องนำมาฉายหรือไม่ เพื่อเปิดโอกาสให้ใช้หนังสั้นในโปรเจกต์นี้เป็นตัวต่อยอดสำหรับงานในวงการ ไม่ว่าจะสำหรับการสมัครงานหรือหาทุนทำโปรเจกต์อื่น กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน